มิโซมิโซมิโซวันนี้เรามาถ่ายคลิปกันไหมเอาหายเอาโด,ดยละเราจะทําอาหารทกินนะกินหรืเปเอาหารวันนี้มันสูตรพิเศษเลยนะมิโซเป็นอาหารที่อาหนุนได้ไหมเอาสวัสดีครับผมซอมบี้เซนเต้นะครับมองอะไรมองอะไรอย่าเอากล้องด้วยเปาวันนี้ต้องทำงานนะมิโซก็ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับก็คลิปแรกเนี่ยจะเป็น คลิปอะไรวะคลิปแรกจะเป็นคลิปอาหารจากโลกอนาคตนะครับที่แบบว่าเอาอาหารทุกอย่างเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นอาหารเพียงหนึ่งอย่างแล้วก็กินเพื่อประหยัดเวลาใช่ไหมซึ่งจริงๆมันก็กินไม่ได้หรอกแล้วก็สารอาหารก็ไม่ครบขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมได้มาค้นพบวิธีอย่างหนึ่งวิธีที่ผมทําวันนั้นอ่ะเอาผงเจลาตินใส่เข้าไปในอาหารมันเหมือนวิธีหนึ่งครับที่เป็นวิธีที่คนเขาใช้กันเขาไม่ได้ทํากับอาหารคนครับเขาทำกับอาหารหมาแมวครับผมถ้าใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันก็จะมีอาหารกระป๋องที่มันเป็นเจลเเจจลใใช่่มมมมัั้้้ะะะะอออออาาาาหรรรรรดสสสูไไไปปตตินนนนนณกกก็็ีีีขขงวผ นมาว่าถ้าเกิดว่าผมมาทำอาหารให้น้องมิโซที่มันแอบอยู่ตรงนู้นมิโซ เห็นไหมต้มองแอบมองอยู่ตลอดเลยก็บอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยปรึกษาพี่ชายที่เป็นคนที่เลี้ยงแมวมาแล้วศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็รู้ว่าอาหารแมวที่ควรจะปรุงให้แมวได้นั้นนะ่ะจะต้องเป็นอาหารที่ไม่มีการปรุงนะครับปรุงแต่งรสชาติว่าแมวเนี่ยกินรสชาติจัดเกินไปไม่ได้ไก่ต้มปลาต้มอย่างนี้อะไรอย่างนี้แมวก็จะสามารถกินได้นะครับแล้วก็เพื่อโภชนาการที่ดีของแมวก็จะใส่พวกผักลงไปด้วยผักมันก็มีผักที่แมวกินได้กับผักที่แมวกินไม่ได้หาข้อมูลมาแล้วผัก3มชนิดที่ผมเตรียมมาเนี่ยเป็นผักที่แแมววาาารกินน้้้ลออทํหหใง แมวมันไม่กิน่ะมันจะกินป่าวะรประสบการณ์ทำอาหารมากว่า2คลิปที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือข้าวุงชีสแล้วก็ข้าวผัดปั้นข้าวปั้นผัดเอออะไรนั่นแหละคือผมว่ารสชาติมันดีนะผมคิดว่าผมน่าจะทำอาหารให้แมวรู้สึกอร่อยได้จริงๆมันก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลยดีกว,ว่าแล้วมาอยู่ที่ควมามใส่ใจความใส่ใจสำคัญที่สุดในการทำอาหารให้แัตวเพื่อเป็นการไม่แต่เวลาเราจะไปทำอาหารกันเลยนะบแลาวคุณจะรู้ว่าโอตักคุคนนี้เนี่ยมีมือการทำอาหารให้แมวนะไม่ธรรมดาไปกันเลย let's go มีสาวัหวได้ปะจับนั ว้าวผลิตที่เราเตรียมมาก็คือปลาแซลมอนนะครับผมแมวน่าจะชอบนะคนยังชอบเลยตอกไก่เป็นอกไก่ที่ไม่มีหนังนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าแมวไม่กินหนังสูตรวิธีผมไปเจอมาใน YouTube ที่ชายส่งมาให้เออลองทําตามนี้ดูแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันใครท,ที่แบบอยากดูวิธีที่มันแบบเอาไปใช้งานได้จริงอะ่ะท,ที่ช่องเราทํามันก็ใช้งานได้จริงไม่ใช่หรอต้องเราก็มีคุณภาพเหมือนกันด้วยต้องมีแครอทบลอกเกอรี่แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะฟักทองก็ผักตามชนิดนี้ก็เป็นที่แมวสามารถกินได้นะประโยชน์ต่อแมวด้วย ออเฮ้ยอีราชาไมซีวันนี้พ่อโคจะตะกขก็จะมาทาอาหารให้น้องแมวกันนะครับผมอันดับแรกเราจะต้องเตรียมเตรียมอะไรวะตอนแรกเราก็ต้องรองน้ําเดือดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไก่จะใช้ไก่อกไก่นะครับเข้าไปต้มก่อนไก่มันจะได้สุกก่อนแต่ม่นลงไปต้มระหว่างนั้นเราจะมาหั่นผักกันนะครับผมจริงวิธีทํามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะมันก็แค่ต้มผักต้มไก่ใส่ผงเจลาตินแอบมองตลอดเลยนี่สออ ที่ดูดควันที่นี่มันใช้ยังไงวะอโอเคนี่ยอ่านี่มันโลอนาคดดิวะอันนี้มันเหมือนน้ํามันเดือดแล้วอล้ก็เป็นเนืนนเ้อไก่แบบไม่มีหนังนะครับในคลิปเขาบอกว่าแมวไม่กินหนะังคือตอนนี้เราใส่อกไก่ลงไปแล้วแล้วก็แซลมอนที่จะใส่แล้วก็ววววตกใจแก๊มาส่งของเด๋ยออดบ้านนี้ตกใจน่ากลัวมากเมื่อกี้คุยยังไงนะแซลมอนนะฮะก็ไม่ต้องใช้อันที่แบบว่าดีมากหรือว่ากาเกินยังไงเดี๋ยวเรามาต้มอยู่เห็นแล้วอยากกินเองก็เอาไปต้มก่อนนะ สาวออกหมดแล้วกูระหว่างนี้เราจะต้องเอาผักมาหั่นผักกูอยู่ไหนวะกูเชี่อผักตกเป็นผักตามชนิดก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยตอนหั่นผักรูปแบบทีิหนึ่งอินชิโนครับก็าเพาะเพ้อก็ให้หั่นเองก็หั่นไม่น่าจะรอดนะครับไม่ได้กินเองไงกินเองหั่นหั่นยังไงก็หั่นไม่เห่อเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่กับแต้มดนะครับเอามาพักในจานนี้ก่อนให้มันเย็นถามว่าทําไมไม่ปั่นเหมือนคลิปแรกให้แมวกินไงมันน่าจะต้องมีเนื้อเนื้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ้ปลามันเละแล้วอ่ะ ว้าวปลาตะมันวัตถุดิบทั้งหมดเนี้ยที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่คนกินได้แมวก็กินได้ถ้าคนอร่อยแมวก็น่าจะอร่อยไะคือบางทีอ่ะผมก็กินอาหารแม่นะสงสัยไงว่ามีโซกินแล้วมันรสชาติเป็นยังไงมันก็อร่อยดีนะม่กูคิดไปเองคนเดียวอ่ะโอกาสน่าจะประมาณนี้ได้แล้วโอกาสไปพักก่อนเราจะใส่ผักไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาต้มอ,อีกทีอยู่ดีซักทองนะครับใส่เข้าไปบัคครี แคหลอดแคหลอดเยอะมากเลยเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวแมวไม่กินเอาเลยครับระหว่างรอเราก็มาสัมภาษณ์กับคนที่จะได้รับจิมอาหารของเราวันนี้ก่อนนะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่จะได้กินอาหารพิเศษฟฟนตสติกขนาดนี้เป็นคำตอบที่สุดยอดมากเลยนะรู้สึกยังไงครับกับการที่ได้มานั่งดูกรรมวิธีในการทําอาหารอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ครับผมอลครับคำถามสุดท้ายครับคิดว่าอาหารเมนูนี้แซล้อมอนกับไก่น่าจะพอจะฉีกได้แล้วก็ลองฉีกกันเลยแล้วกัน แต่มันนี้น่าจะฉีกง่ายหน่อยเพราะว่าหนังเาออกดีกว่าเผื่อมีโซมิกินหนังคนกินเองแล้วกันมันเยอะมากเลยมันสําคัญอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราเราต้องเช็คให้ดีว่าไม่มีก้างนะโอเคไก่กับทต้ามหมูก็พร้อมแล้วแล้วเราไปต้มกับผักอีกรอบหนึ่งดูผักที่เราต้มไว้กลิ่นผักมากเลยอะแล้วว่าเราใส่ผักเยอะไปแมวมันจะกินไหมเนะีนเย่ยต้มพร้อมกันแล้วก็อย่างก็จะพร้อมเสิร์ฟคือในระหว่า,างนี้เราก็จะเอาผงเจลาตินนะครับผสมเข้าไปให้เป็นอาหารเป็นอาหารสําเร็จรูปแมว โอเคจากนั้นเราก็ตักใส่แม่พิมพ์ของเราเหนือหน่อยหนึ่งแล้วก็น้าหน่อยหนึ่งหรือผักหน่อยหนึ่งโ okay, อเคหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพอมันเซตตัวมันก็จะเป็นเหมือนเจลลี่เดี๋ยวเราดูตอนมันแข็งแนละ้วเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวนี้ที่มันแอบมองอยู่ตลอดเวลากินอันนี้อันนี้แยกมาไว้ก่อนที่จะใส่ผงเจลาตินก็เดี๋ยวจะลองกินดูว่ามันอร่อยหรือเปล่าลองดูลองดูเดิมไม่แน่ใจล้ว่าแมวมันจะกินหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ไปแช่กันแล้วเดี๋ยวก็เจอกันตอนที่มันเซตตัวบายบาย โอเคตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ3มชั่วโมงง่วงทั้งคนง่วงทั้งแมวเลยนะครับตอนนี้ mm hmm. ว่าหงจราระดีของเราน่าจะได้แล้วตอนนี้ไปดูกันดีกว oh, <yeah. S 1> ่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นวุ้นแล้วทีแรกอะกลัวว่าใส่หงเจาติดน้อยไปแล้วมันจะไม่ไมเป็นวุ้นแต่ดูจากสภาพแล้วก็เออใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองไปเสิร์ฟให้น้องมิโซกินกันนะครับ Let's go <S หน้าแดงมากเลยเดี๋ยวนะไม่ได้จัดไฟแต่ตอนเนี้ยคือมีคนสนใจมากมเว้ยมิโซเขาสนใจมากเลย <laughs> ดูนี่ดิ รู้เหรอว่าเป็นของตัวเองอ,ะอ่ะแต่กลิ่นมันผักมากเลยตัดแบ่งแล้วกันเนาะเอ้ยหน้าตาดูดีมากเลยอะ่ะโอเคนี่ก็เป็นอาหารสูตรโลกอนาคตนี่คืออาหารอาวกาศแมวเฮ้ยสวยนะมันเหมือนแบบพวกฟลคอสในร้านอาหาราแพงๆที่เห็นรีวิวใน youtube ใช่ไหมที่แบบว่ามีเจลลี่มีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะให้ลองให้มีโซโกินดูว่ามีโซจะชอบไหมถ้าแมวไม่กินอยู่ทำไงวะมีโซอาหารสูตรพิเศษเลยนะ กินด้วยเหรออ้ยมันกินด้วยอ่ะเรามาอยู่ที่ความใส่ใจความใส่ใจสาคัญที่สุดในการทําอาหารใหสัตว์คนนี้น่ะมีมือการทําอาหารให้แมวนะไม่ธรรมดารู้สึกยังไงครับกับการที่ไดมานั่งดูกรรมวิธีในการทําอาหารอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ครับบม็รกอ้ยมันกินด้วยอ่ะมันกินด้วยอ่ะทุกคนมันกินด้วยอ่ะทุกคนกินเลยกินเลยกินเลยอร่อยอร่อยอ่ะแมวไม่แดก ลองกินนี้ดิพี่ทำอาหารไว้ไว้เวยมึงเคยเห็นพวกในร้านหรูๆวา่าอันนี้เท่ๆวะ่ะหู้ยจะกลิ่นโคตรแย่มึงจำอาหารเจลกูได้ปะมันจะเป็นที่เลยอ่ะจริงจริงเหรอแรงพี่เลยอันนี้ดีกว่านี่เป็น, <c oughs> เ,ปนเป็นเวอร์ชั่นสองเว้ยส <c oughs> ักไม่เคือหรอไปกินละเฮ <c oughs> ีย <c oughs> ไม่ได้เฮียขนาดแมวยังไม่แดกเลยคิดดูฮะฮะเออ๋อมันมันคืออาหารแมวฮอ